อ่ะสวัสดีสวัสดีนะฮะวันนี้โยโกต้อม Channel นะฮะวันนี้มากับตัวละครแปลกๆอีกแล้วนะครับผม <laughs> มีคนเรียกร้องมาครับผมอยากได้ mini boss นะฮะ <laughs> อยากได้ mini boss นะครับติดต่อโกต้อมนะฮะโอ้โห สาย mini boss จริงนะฮะ เปิดกี่ทีกี่ทีก็ได้ mini boss นะ <laughs> สุดจริงๆนะฮะผมแหม อันนี้เรามาอยู่กับอ่ามองคุณเค้กนะผมสายฟรีนั่นเองนะ <laughs> ใช้ได้อยู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ เราจะได้รู้ๆกันไปนะครับว่าจะได้อะไรนะฮะวันนี้ <laughs> แหมผมก็ยังไม่หายตื่นเต้นนะฮะไม่ว่าเปิด ไอ ดี ใครกี่ครั้งกี่ครั้งผมก็ยังตื่นเต้นอยู่นะฮะ <laughs> เจ้าของ ไอ ดี เขาจะมาด่าไหมนะฮะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับสูตรใหม่นะสูตรใหม่รู้แล้วอย่าบอกใครนะฮะสูตรนี้นะเอ้ย อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะฮะ เอามายืนกันอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไป เริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกเราต้องนั่งบอลลูนกันนะฮะบอลลูนโปลิงนะฮะเผื่อได้ master ring นะ <laughs> นั่งบอลลูนชมเมืองดูก่อนนะฮะเออให้ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะใจร่มๆนะใจร่มๆพอใจเย็นใจร่มแล้วเดี๋ยว เข้าไปต่ออีกนะเออ นี่เดี๋ยวเราเราสูตรสูตรของเราเป็นอย่างนี้นะฮะเรานั่งบอลลูนเสร็จหนึ่งรอบนะฮะเราจะไปนั่งรถไฟอีกหนึ่งรอบนะเนี่ยรถไฟข้างล่างเนี่ย พอนั่งรถไฟเสร็จ วิ่งเข้าไป กดเลยนะเฮ้ย สูตรนี้เลยพูดเลยเดี๋ยวคอยดูนะครับสูตรนี้ใช้ได้ผล ได้ผลจริงสูตรนี้ทีเด็ดนะครับทีเด็ดพูดเลยว่าทีเด็ด อ่าเราวนมาถึงหน้าเมืองแล้วนะ ฮะเมืองพอนเทล่าเราสวยงามนะสวยงามสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องนะนี่ที่นั่งฟังเพลงนะ นี่ในวันนี้เมืองเรานะฮะ อ่าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราวิ่งไป นั่งรถไฟกันอีกรอบนะฮะ สูตรนี้เลยพูดเลยว่าเด็ดจริงนะฮะดักรอรถไฟก่อนนะ ดักรอรถไฟก่อนรถไฟอยู่ไหนอะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวรอรถไฟมานะยืนให้รถไฟชนเลยนะ <laughs> ยืนให้รถไฟชนกันไปเลยดีกว่านะครับผม ตามนั้นนะฮะ พอเราลงรถไฟได้เสร็จเราจะวิ่งไปแบบไม่หันหน้าหันหลังเลยนะฮะวิ่งไปตรงไปที่ King Poling แล้วก็กดเลยนะครับต้องรีบเลยนะฮะไม่งั้นเดี๋ยว delay การ์ดมันหายนะฮะเออนี่รถไฟมาแล้วครับรถไฟมาแล้ว พอมาขึ้นให้นั่งก็กดนั่งเลยนะนั่งครับปุ๊บนี่นั่งรถไฟหนึ่งรอบนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลงตรงนี้นะฮะ สูตรนี้เลยทีเด็ดนะฮะเชื่อผม ของจริงนะฮะพูดเลย <laughs> โกต้อมไม่เคยทำให้ผิดหวังนะฮะ <laughs> แหมทีเด็ดนะฮะ อ้าวทำไมรถไฟผมนิ่งวะอ๋อรอรับคนเหรอ อ้าวถึงแล้วเหรอไอ้บ้าผิดแผนขึ้นก่อนวิ่งไป ไปลงตรงนู้นโหมีไล่ผมลงด้วย <laughs> ใจร้ายมากนะครับผมยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางนะฮะโอ้โหล้างไม่ดีแล้ว <laughs> ไล่ผมลงจากรถเฉยเลยนะฮะ อ๋อจริงๆเราต้องมาขึ้นตรงสถานีเมื่อกี้นะฮะผมดักขึ้นกลางทางนี่นะฮะ <laughs> ใกล้จะถึงแล้วนะครับใกล้ถึงแล้วนะฮะ พอลงไปปุ๊บขึ้นอาบาก้าแล้วก็วิ่งยาวเลยนะครับผม ลงนะครับขึ้นอาบาก้าวิ่งครับ วิ่งครับ ล็อกหลบครับซิกแซกครับล็อกหลบครับ มาครับมาครับอย่าหันไปมองฮะ อย่าหันไปมองครับไปถึงกดเลยนะฮะ กดเลยครับกดเลย มา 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 มาตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไร โอ้โหกดติ้งการนะ โอ้โห หนีไม่พ้น mini boss นะครับ โอ้ยหนีไม่พ้น mini boss นะครับ มือผมนี่สุดยอดนะ เอ้ยแต่ตัวนี้ใช้ประโยชน์ได้นะครับเอาไปลงธนาธงธนาทอสได้นะฮะตัวนี้นะเออ ราคาก็สูงอยู่นะฮะตัวนี้ลงธนาทอสได้ราคาสูงนะคราวนี้ ก็จะสะดวกสบายหน่อยนะฮะจะไม่ตายง่ายๆนะฮะธนาทอสนะ แม่แต่ ผมนี่สุดยอดจริงนะฮะกดกี่ทีก็ได้แต่ mini boss นะ <laughs> นี่คนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนะของผมสอง ของจานโบ๊ทกบเขียวอีกหนึ่ง เป็นสามอันนี้อีกหนึ่งเป็นสี่นะครับสี่ ไอ ดี แล้วนะฮะได้แต่ mini boss นะ <laughs> คนต่อไปดูไว้นะฮะผมอยากจะให้ผมกดเนี่ยดูไว้เลยนะฮะอยากได้ตัวอะไรที่เป็น mini boss นี่จัดไปนะ <laughs> ทีเด็ดอยู่นะครับทีเด็ดอยู่นะเออทีเด็ดอยู่ทีเด็ดอยู่ ทีเด็ดอยู่นะ ไหนวะมันไปอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อันนี้ก็ไม่ปลดล็อกนะ นี่ครับนี่ครับอ่า ใส่ไว้ใส่ไว้เดี๋ยวดูราคาก่อนให้เพื่อนๆดูราคากันนะ นี่การ์ดใบนี้นะฮะมันจะเปลี่ยนสถานะชุดเกราะนะฮะผมเป็นธาตุโกดนะใช้ในออราคงออราเอ้ยใช้ในอ่าธนาทอสได้ผลนะฮะกันได้ดีเลยนี่ดูครับ เก้าสิบ เอ็ม นะฮะ อ่า เห็นไหมเห็นไหมทีเด็ดนะฮะถึงจะเป็น mini boss แต่ก็ไม่เกลือนะฮะเออได้ผลนะฮะใช้งานได้นะ อ่ ก็แสบแอบแอบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวแล้วก็ สูตรเดิมนะ สูตรเดิมนะ เราจะวาร์ปไปนะฮะ เอามันไปทิ้งไว้นะฮะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ มีไฟวิ่งนะครับ วีวิ่ง ขาย ขายทิ้งนะฮะ ขายทิ้งแล้วให้มันเดินกลับนะ <laughs> เราจะแกล้งมันนะฮะ เอาขายทิ้งนะฮะ แล้วให้ปล่อยมันเดินกลับเองนะ แหม ของเยอะจริงๆนะฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ ของมันแปลกๆงั้นเลยนะ <laughs> อย่าบอกนะนี่คือของพระมันฮะผม ผมจำได้ว่าผมเคยให้มันทำอ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่ อ๋อว่าแล้ว นึกว่าไม่มีนะ เนี่ยสวยนะ สวยนะ สตันดีนะครับ โล่ คุณทหารได้บวกห้าแล้วนะ <laughs> คุณทหารบวกห้าแล้วนะผม นี่อะไรเนี่ย บวกหก โอ้ นี่ของพระแน่นอนครับผม ให้พระใส่นะ นี่คาถาพระเห็นไหม นี่ครับ มาแล้ว เหลือเจาะรูก็ใช้ได้นะครับ โอ้ย ออฟดีด้วย แจ๋วนะฮะ ตอนนี้กิลผมนี่จะทำเป็น พระฟาร์มซะส่วนใหญ่นะ เออ เป็นพระฟาร์มนะ ตอนนี้พระฟาร์มแรงมากนะฮะ ของผมนี่ตัวเด็กผมนี่ไปถึงฮาปี้ได้แล้วนะ เออ เดี๋ยวเราไปแกล้งมันดีกว่านะครับ เดี๋ยวหาที่ขายของกันนะ <laughs> หาที่ขายของก่อนนะฮะ ไม่มีตัวขายของเลย ไม่มีตัวขายของครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่านะ เออ เอาไปขายของนะ <laughs> ขายทิ้งไว้นะฮะ ให้มันกลับไม่ได้นะ ปล่อยมันกลับเองนะ <laughs> เอาตัวไปแอบนะครับผม ตัวไปแอบนะ ให้มันเดินกลับนะ <laughs> โอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ ไอ้บ้าเอ้ย ผิดตัวนะ เราจะขาย บี Wing มานะฮะ เอ้ย เราจะขาย บี Wing มาทั้งหมดเลยนะ ขาย บี Wing นะฮะ ขายหมดนะฮะ <laughs> มันจะด่าผมไหมเนี่ย <laughs> ขายไม่หมดนะ อะไรที่วิ่งกลับได้ขายหมดนะ ขายหมดนะ เอารูนทิ้งไปนะ <laughs> เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาไปปล่อยไว้ใน hidden เหมือนเดิมนะ ให้มันงงนะฮะ วิ่งก็ไม่มีนะ เดินก็ไม่ได้นะ นี่ครับ Labyrinth Forest นะฮะ เอาผมก็ลืมเหลือวิงสักตัวหนึ่งนะฮะเอามันซื้อเพิ่มเติมได้ตรงนี้นี่นะ โอเคโอเคซื้อห้าตัวนะวิ่งให้ไกลๆนะ <laughs> ไป อ่า วิ่งเข้าไปสอง สาม สี่ ห้านะฮะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ อ่ะวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะ mini boss อีกแล้วนะครับผม <laughs> ผมนี่หนี mini boss ไม่พ้นจริงๆนะฮะโอ้โห กดกี่ทีก็ได้ mini boss นะเพื่อนๆคนไหนชอบความเกลือของผมนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยกันนะฮะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปผมนะกดกระดิ่งกันไว้นะฮะใครอยากมาดูความเกลือแบบนี้นะฮะผมคิดว่าคงมีหลายๆคนไม่อยากให้ผมเปิดการ์ดบอสอีกแล้วนะ <laughs> ทีเด็ดนะฮะทีเด็ดนะอืม เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ มากระจายแหล่งที่ฟาร์มของ พระตัวเด็กให้ดูดีกว่านะฮะว่าพระตัวเด็กสามารถฟาร์มที่ไหนแล้วได้เงินเยอะมั่งนะฮะเราอยู่เลเวลเท่านี้เราอยู่ตรงนี้เลเวลเท่านี้เราไปตรงนี้เลเวลเท่านี้เราไปตรงนี้เนี่ยอ่าอันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาทำให้คลิปหน้านะฮะติดตามรอกันได้เลยนะ Shadow Wave นั่นเองนะฮะเฮ้ยตอนนี้กำลังมาแรงนะฮะผมนี่ทุกตัวเลยนะฮะ <laughs> ทั้งไอดีนะ <laughs> รวมถึงตัวหลักผมก็สวิตช์ไป Shadow Wave เก็บเงินนะฮะได้เงินเยอะมากนะ เอออ่ะวันนี้ก็ถึงเวลาสมควรนะฮะจากกันไปแต่เพียงเท่านี้นะนะผม พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ see you นะฮะเจอ KoTom Channel นะฮะ ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ